เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณครูด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับกระผมเด็กชายศิลปพงศ์เหลี่ยม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เลขที่ 5 ครับ วันนี้กระผมจะมานำเสนอ เรื่องพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 4 ของเรานั่นเองครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปฟังพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 4 ของเรากันเลยดีกว่าครับ พระราชประวัติของพระองค์นั้น มีอยู่ว่า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 4 ของเรา เป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ 4 แห่งราชวงศ์จักรี มีพระนามเดิมว่าเจ้าฟ้ามงกุฎ พระองค์ทรงเสด็จพระราชสมภพณพระราชวังเดิม เมื่อวันพฤหัสบดีขึ้น 14 ค่ำเดือน 11 ปีชวด ตรงกับวันที่ 18 ตุลาคม พ.ศ. 2347 โดยพระองค์ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี ทรงมีพระอนุชาร่วมพระมารดาคือ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว และเมื่อพระองค์นั้นมีพระชนมายุครบ 20 พรรษา ได้ออกผนวช และได้รับพระฉายาว่าวชิรญาณเถระ โดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ขอลาสิกขาบทมาขึ้นครองพระราชสมบัติในวันที่ 4 เมษายน ปี พ.ศ. 2394 และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ได้ทรงสวรรคตลงเมื่อวันที่ 1 ตุลา ปี พ.ศ. 2411 ด้วยโรคไข้ป่าหรือมาลาเรีย นั่นเอง และนี่คือพระราชประวัติคร่าวๆของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ผมนั้นได้อ้างอิงมาจากหนังสือเรียนและเว็บไซต์ต่างๆ ภายใน Google หากมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องของพระราชกรณียกิจกันครับ โดยพระราชกรณียกิจแรกที่ผมจะเอามายกตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นการทำสนธิสัญญาเบลริงกับประเทศอังกฤษ เพื่อให้ประเทศไทยนั้นรอดจากการล่าอาณานิคมของชาวตะวันตกนะฮะ โดยในช่วงนั้นเนี่ยประเทศไทยและประเทศต่างๆเนี่ยก็ได้ถูกชาติตะวันตกเนี่ยเล็งเป็นเป้าหมายนะฮะ เพื่อที่จะเพิ่มขยายขอบเขตและอาณาเขตของตน จึงเข้ามาล่าอาณานิคมนะฮะ ซึ่งร.4 ของเราเนี่ยด้วยพระปรีชานะฮะจึงคิดที่จะทำสัญญากับประเทศอังกฤษเพื่อที่จะถ่วงดุลอำนาจ และเพื่อให้เราประเทศในชาติตะวันตกเนี่ยไม่เข้ามาจู่โจมเรานั่นเองนะครับ และในสมัยของพระองค์เนี่ยได้มีการลดภาษีอากร ลดหย่อนค่าที่นานะฮะ ยกเลิกการเก็บอากรตลาด เปลี่ยนเป็นเก็บภาษีโรงเรือนแพจากผู้ค้ารายใหม่ ประกาศไม่ให้ ตกข้าวแก่ชาวนา ออกพระราชบัญญัติกำหนดใช้ค่าที่ดิน ให้ราษฎรเมื่อมีการเวนคืน ออกประกาศเตือนราษฎรให้รอบคอบในการทำนิติกรรม ยังมีการออกกฎหมายสำคัญ คือกำหนดลักษณะของผู้ที่จะถูกขายเป็นทาสให้เป็นธรรมยิ่งขึ้น ประมาณนี้ครับ ต่อไปเราจะมาดูในพระราชกรณียกิจที่ผมคิดว่าเราน่าจะคุ้นเคยกันนะฮะ นั่นก็คือด้านโหราศาสตร์นะฮะ โดยพระองค์เนี่ยได้รับเกียรติให้เป็นนักโหราศาสตร์ไทยอีกด้วย ทรงแต่งตำราทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าเศษพระจอมเกล้า ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตำราที่ได้รับ ความยอมรับว่าแม่นยำ และทรงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ทรงเป็นพระบิดาแห่งโหราศาสตร์ไทย ด้วยผลงานที่ว่าพระองค์ ได้คาดการณ์การเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงเนี่ยก่อนหน้าถึง 2 ปี โดยพระองค์ได้เชิญเจ้าเมืองของสิงคโปร์เซอร์แฮร์ริออตเนี่ยให้มาเป็นพยานนะฮะ ว่าในการเกิดสุริยุปราคาเนี่ยจะจริงหรือไม่ โดยเหตุการณ์เนี่ยได้เกิดในวันที่ 18 เดือนสิงหาปีพุทธศักราช 2411 ณ สถานที่ว่ากอในตัวจังหวัดประจวบนะฮะ และมันก็ได้เกิดจริงฮะ และ เนื่องจากพระองค์เนี่ยได้ทรงมาที่ว่ากอ และในว่ากอตอนนั้นเนี่ยก็มีโรคระบาดไข้ป่า จึงทำให้พระองค์เนี่ยนั้น ติดไข้ป่าไปด้วย และเป็นสาเหตุที่ทำให้พระองค์เนี่ยสวรรคตด้วยเช่นกันครับ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับพระราชกรณียกิจ ที่ผมยกตัวอย่างมาคร่าวๆนะครับ ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ
หายตัว